เฮ้ สเต็ปเดิมครับของเดิมๆ แม่ โอ้โหฝั่งนู้นโหดโหดบอกเลยฝั่งนู้นโหด โหดมาก เกมนี้ฝั่งนู้นโหดมากผมบอกเลย โอ้ย แวน อุ้ยอุ้ยตามมาด้วยอือหือดาวกระจายใส่มาหนึ่งดอกอ่ะโอ้โห นี่ยิงยิงยิงแม่ง จุบ ปิ้ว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 ลงไป มาอืมอืมตายตายโอ้ไม่ตายโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้ไง มีอะไร เฮ้ยโอ้โหทุเรน เธอมาอย่างนี้สวยดิโอ้โหไม่ได้ว่ะแม่ง ไวเกินจุกหนีจุกไวเกินอ่ะ คลิปต่อเลยคลิปต่อ เอาป้อมอ่ะต้องได้ป้อมแล้วนาทีนี้ต้องได้ป้อมแล้ว ขอป้อมล่างให้สวยเพื่อนขอสวยๆเลย อืม ไปป้อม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  โอ้โห damage ตีป้อมโคตรน้อย บอกเลยโคตรน้อย โอ้โหมาแล้ว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่อืม แรงนะเนี่ยโอ้โห มาต้องออกออกดาบขี่แล้วจังหวะนี้ โคตรแรง โอ้โห ออกได้ ออกได้แค่ส่วนส่วนนิดเดียวโอ้โหขี้อย่างแรงอ่ะนิดเดียวออกแค่ของนิดเดียวเลยอือหือเฉียเฉีย เฮ้ยฉีน้อย อืม อือหืออืมแล้วฟาร์มอยู่เลยในป่าเนี่ยไม่ออกมาแจมเหรออืม อืมเก็บเลือดกัน ยิงโอ้โหขี้ขี้โคตรแรง โอ้โห โอ้แวนนั่งมาป่วนว่ะ เนี่ยแวนต้องโดนแล้วนะอือหือ เกมผ่านไปสองนาทียังไม่มีฝั่งไหนได้คิวเลยเนี่ย แหมอุ้ยป้อมสวยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุเรนทุเรน ได้ไหมเนี่ยนาทีต้องได้แล้วต้องได้แล้วนาทีนี้อือหือแม่งเลยจุกหนีก่อนอุ้ยแวนก็ได้ว่ะต้องได้แล้วต้องได้แล้วอุ้ยโอ้โหระยะระยะไม่ถึงได้ไงอือหืออือหืออย่างนั้นเราก็ได้นะครับ ฝั่งเราได้ตอนไหนวะไม่ไม่ได้ดูเลย ได้ป้อมแล้ว เฮ้ยได้ป้อมได้ป้อมแล้วเฮ้ยดีใจ เฮ้ ไปไหนต่อดีครับ ตอนนี้เราจะเดินสำรวจไปเรื่อยเลย แต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเดินยากอยู่ช่วงกลางๆเกมหรือท้ายเกม ถ้าของผมแบบ ยังแบบออกไม่ครบน่าจะแพ้แน่นอน ดูจากทรงแล้วเวลานี้ อือหือโหดกับขี้เหลือเกิน เฮ้ยไหนไหนไหนละเข้ามาก่อน ไม่โอ้ยต้องเก็บฟาร์มป่าฝั่งมัน โอ้ย ฟ้าฟ้าฟ้าเพื่อนไปไหนวะ อาริจังมานี่มา เอาฟ้าฟ้าเร็ว นี่มีอะไรปล่อยให้หมดเลยนี่เก็บให้หมดเก็บหมดเฮ้ยฉีฉีมาฉีฉีมาเฮ้ยกินแนทโอ้โหแก๊สโอ้โหมาหมดเลยเออตายตายโอ้ยแม่งเลย จะมาบุกเขาโดนเล่นซะเองโอ้ยอาริจัง อาริน้อยลุมโอ้โหห้าหนึ่งเลยอือหือ ตายตายแล้ว เพื่อนทำอะไรอยู่วะ โอ้โหตรงกลางไม่มีใครตีป้อมเลยอยู่ได้ไงเนี่ย แม่เสียไปสองก็ฝั่งเรา สกอร์หนึ่งสองก็ตอนนี้ท่านผู้ชมอลิจังพี่ขอโทษไปไหนแล้วเนี่ย ตามมาเร็วตามมาเร็วอลิ ยิงคีบมันดีกว่า โอ้โห ติดคีมึงสิเออติดคีบ้าง เออติดคี อืมแม่ง ก็ออกเยอะอยู่นะ เฮ้ยดักก่อน รู้สึกว่าเห็นแก๊ส มาไหม ไม่มา ไม่มาก็ออก อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยสองนี่โอ้ยฉีฉีเจ็บฉีเจ็บฉีเจ็บได้ตัวได้ตัวอ๋อหือได้ตัวได้ตัวได้ตัวพุ่งมาหาแบบนี้ก็เสร็จพี่สิครับน้อง อือหือ เล่นไปไหนวะ เห็นเพื่อนตายไหมเมื่อกี้ อุ้ย หวานหมูหวานหมูหวานหมู ได้ป้อมปะเนี่ยได้ป้อมต่อด้วยปะเนี่ย อุ้ยแก๊ส แก๊สมา ได้แก๊สด้วยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยขี้ขี้ไม่ติดเลยเฮ้ยแก๊สเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยโดนลัดอุ้ยทุเรนทุเรนต่อได้เนี่ยทุเรนได้เนี่ยทุเรนได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งจุกหนีได้ไงวะแม่งระยะแม่งสั้นอย่างวะ อืม ฉี่เข้ามาสิจะฉี่ เอาเอาป่าแม่งก่อนเลย เดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันเกิด เดี๋ยวนี้ต้องงัดออกมาให้หมด อ้าวมีแค่นี้เหรออะไรกลับไปบวกกับเพื่อน โล่เพื่อน เฮ้ยรู้สึกเกมมันจะนำจังวะ เฮ้ยทำไมนำอย่างนี้อ่ะ โอ้โหอุ้ยกลางกลางเดือด กลางเดือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติไม่มีโอ้โหถ้ามีอันตินะสวยเมื่อกี้สวยอุ้ยที่ป้อมว่ะเฮ้ยทุเรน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  อือจุกหนีก่อน อุ้ยแก๊สมันเดินหมดแล้วเดินดุ่มๆมาเลย ถอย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  เล็งก่อนเล็งก่อน แวนนาทีนี้แวนอะ โดนแน่ ดูอุ้ยแม่งเอ้ยโดนดึงตายตายตายอุ้ยอุ้ยออกไม่ได้อือแม่งเอ้ย เอ้ยโดนลุมคาตีนเลย เนี่ยนอนอยู่กลางวงเลยเมื่อกี้เพื่อนจะได้ปะวะ อืมอืมอย่างนี้ต้องออกตีเร็วหน่อยละออกถุงมือมา เฮ้ยอืมช่วยเอออย่างนี้ลิศไม่ตายแล้ว ต้องได้ป้อมแล้วนาทีต้องได้ป้อมแล้วนี่ไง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 อือย่างแรง อย่างแรงแซงทางโค้ง โอ้ย ได้สองป้อมเลยปะเนี่ย อือหืออย่างสวยเข้าเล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 ย เนี่ยสองป้อมต้องมาแล้วเอาไงจะคินเน็ตเอาไงเอาไง เอาไหมคินเน็ตเอาไหม อุ้ยทุเรนมาทุเรนมาอุ้ยต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้แล้วล่ะ เข้ามาโอ้ยไม่โดนใครเลยว่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาแวนมาว่ะโอ้ยหนีกันเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยฉี่มาแล้วอุ้ยสวยสวยอีกตัวอีกตัวอุ้ยทุเรนเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยได้อีกแล้วโอ้โหอุ้ยฉากนี้สวยโอ้ยอุ้ยกินเน็ตกินเน็ตเออมันต้องอย่างนี้อืมอืมแก๊สแก๊สแก๊สหนักแก๊สหนักเออต้องอย่างนี้โอ้โห แหม เก็บห้าป่ะวะ โอ้ยเก็บห้าป่ะวะ เก็บสี่วะโอ้โหแม่งใครแย่งไปตัววะแม่งเอ้ย ใครมันแย่งวะอุ้ยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย อือฉากเมื่อกี้ ไหลลื่นได้ไงวะเนี่ยไหลเป็นดีเซลเลย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อืมเอาก่อนเลยขอฟาร์มก่อนเลย ขอฟาร์มก่อนมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดตอนนี้ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย อืมนี่อะไรใส่ให้หมด โอ้โหยิ่งไม่อยากเชื่อใช่เมื่อกี้ เฮ้ยจบได้เนี่ย อย่าบอกเพื่อนจบเลยอ่ะเพื่อนรอด้วย ฮัลโหลขอฟาร์มอีกสักหน่อยเพื่อน เฮ้ย จบเร็วเกินไปแล้วนะ อ่านไงจบแล้ว เอาละครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ